สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะแนะนำให้เพื่อนๆทานขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีการศึกษามากกว่าหลายหมื่นการศึกษาเลยนะคะ ว่าขมิ้นชันเนี่ยรักษาได้หลายโรคมากๆ เดี๋ยวหมอจะพูดถึงฤทธิ์ของขมิ้นชันว่ามันดียังไงหรอ มันถึงบอกว่าเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ ข้อที่1เลยนะ คือ anti inflammation คือลดการอักเสบ มันลดการอักเสบได้ถึงระดับเซลล์เลยนะคะ งั้นทุกโรคที่เกิดจากการอักเสบ โดยเฉพาะโรค autoimmune เคยได้ยินกันไหมคะ โรคภูมิทำร้ายตัวเองอะ autoimmune disease มันมีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะ มันก็เลยไปทำร้ายให้เซลล์อักเสบ เอาอย่างนี้ก่อนหมอจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่ดี ร่างกายเราต้องมีภูมิคุ้มกันเอาไว้ทำร้าย เช่นเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียจะเข้ามาทำร้ายเราเนี่ย ภูมิคุ้มกันต้องสู้นะ ต้องต่อสู้นะ แต่อยู่ดีๆภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันเพี้ยน มันกลับมาทำร้ายตัวเราเอง เรียกว่า autoimmune คือภูมิมันเพี้ยนว่าง่ายๆ มากลับมาทำร้ายตัวเราเอง คนก็จะถามว่าเพราะอะไรเหรอหมอ ทำไมภูมินั้นมันถึงเพี้ยนกลับมาทำร้ายตัวเราเองล่ะ บางคนเนี่ยเป็น SLE รูมาตอย หรือโรคต่างๆที่บอก พาร์กินสัน ALS โรคนี้อยู่ดีๆภูมิเนี่ยมันกลับมาทำร้ายอวัยวะของเราเองนั่นแหละค่ะ ก็เรียกว่าภูมิทำร้ายตัวเราเอง เกิดจากหลายปัจจัยมากเลยค่ะ กรรมพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ กรรมพันธุ์อาจจะแค่ 5% ที่เหลือนี่เราทำเราเองค่ะ จากความเครียด จากการไปเจอสารพิษเยอะๆ ไปกินเหล้า ไปสูบบุหรี่ พักผ่อนไม่เพียงพอ ไปกินน้ำตาลเยอะๆ เพราะน้ำตาลมันทำร้ายภูมิ ที่หมอเคยเล่าให้ฟังไงตอนนี้เราเจาะเลือดร่างกายเรามาดูเลยนะ NK เซลล์เท่านี้ ลิมโฟไซต์เรามีเท่านี้ ใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนชาเข้าไปในกระแสเลือด เจาะดูใหม่เลยนะ อีก 1 นาทีหลังจากเราใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ปุ๊บ ภูมิคุ้มกันเราจะลดลงไปเลย 50% นะ ไปยาวไปเลย 6-8 ชั่วโมง นี่คือระบบภูมิคุ้มกันที่โดนน้ำตาลทำร้าย งั้นน้ำตาลทำลายระบบภูมิคุ้มกันเรามาก แต่ภูมิคุ้มกันมันเพี้ยนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ถ้ามันทำลายที่ข้อแล้วก็ปวดข้อเหลือเกิน อายุฉันยังเพิ่ง 30 เอง ฉันยังต้องเพิ่งเรียนจบมาทำงานได้แข็งแรงเป็นพนักงานบริษัทหรือเปิดกิจการบริษัท แต่อยู่ดีๆแล้วเป็น ข้ออักเสบเป็นรูมาตอยด์ต้องไปรับสเตียรอยด์หรือเป็น SLE หลอดเลือดอักเสบ หรือเป็นโรคไตต้องไปล้างไต เนี่ยค่ะ เกิดจากภูมิคุ้มกันของเราเพี้ยนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง อันนี้ก็เกิดจากมีสารอนุมูลอิสระเยอะ และภูมิคุ้มกันมันก็เพี้ยนด้วย อันนี้ค่ะขมิ้นช่วยได้มากๆ เขามีการศึกษาเลยนะคะ ว่ากลุ่มที่กินขมิ้นชัน กับกลุ่มที่ไม่กินขมิ้นชัน การอักเสบการปวดข้อน้อยลง งั้นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันมาทำร้ายตัวเองอะไรบ้างอะคะ เยอะมาก SLE รูมาตอยด์แม้แต่ตอนนี้เขาบอกอัลไซเมอร์ก็เกิดจากภูมิทำร้ายตัวเองนะคะ ทำร้ายที่เซลล์สมอง พาร์กินสัน แม้แต่โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าเขาก็บอกว่า depress เนี่ยเกิดจากอนุมูลอิสระมันเยอะ คนนี้เป็น depress กับกลุ่มนี้ที่ไม่เป็น depress เนี่ยคืออนุมูลอิสระหลอดเลือดอักเสบเยอะ งั้นกลุ่มที่เป็นภูมิทำร้ายตัวเองที่เกิดจากการอักเสบของหลอดเลือด ช่วยกินขมิ้นชัน เขามีการศึกษาเลยว่าดีขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือข้อที่1นะคะ คือ anti inflammation ข้อที่2คือจำได้ไหมที่หมอบอกเรื่อยๆเลย พวก insulin resistant จะดีขึ้นมากเลยค่ะกลุ่มนี้ insulin resistant ก็คือกลุ่มโรค NCD จำได้ไหมก็คือกลุ่มที่มันดื้อต่ออินซูลิน การที่กินขมิ้นชันจะช่วยทำให้การดื้อต่ออินซูลินลดลง งั้นโรคที่หลอดเลือดอักเสบค่ะ พวกอะไรคะ เบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลสูง stroke หลอดเลือด หัวใจที่หมอพูดมาหลายๆ คลิปเลยคือภาวะดื้อต่ออินซูลิน ฉันกินน้ำตาลเข้าไปบ่เยอะเยอะเยอะจนยามเหนื่อยอะที่หมอเคยเล่าอะกินน้ำตาลเข้าไปยามวิ่งไปเก็บน้ำตาลเข้าเซลล์เก็บน้ำตาลเข้าเซลล์เก็บน้ำตาลเข้าเซลล์ยามไม่ได้พักยามเหนื่อยเหมือนเรากินยานอนหลับบ่อยๆจนเราเริ่มดื้อต่อยานอนหลับเหมือนกันค่ะเราใช้ยามันบ่อยๆจนมันดื้อต่ออินซูลินน้ำตาลไม่เก็บเข้าเซลล์และเป็นเบาหวานคราวนี้จะยังไงมันก็ดื้อต่ออินซูลินอาจจะไม่ได้กลายเป็นเบาหวานแต่กลายเป็นหลอดเลือดอักเสบความดันโลหิตสูงกลายเป็นเส้นเลือดสมองกลับไปฟังคลิปเก่าๆค่ะเส้นเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจใช่ไหมคะโรคอ้วนกลุ่มเดียวกันเลยค่ะโรค NCD ช่วยกินขมิ้นเลยหลอดเลือดอักเสบจะลดลงอีกอย่างที่ได้ขมิ้นแล้วได้ผลชัดเจนคือ anti cancer อันนี้ดีมากเลยนะคะเขามีการศึกษาว่าแทบจะลดทุกวงจรของมะเร็งเลยนะคะมะเร็งมันก็มีวงจรการสร้างชีวิตของมันนะการแบ่งเซลล์ของมะเร็งการสร้างหลอดเลือดใหม่ของมะเร็งการ metastasis คือการกระจายของมะเร็งการไปเก็บกินเซลล์ของมะเร็งคือมะเร็งมันก็ไม่ได้แหมชีวิตฉันอมตะนะมันก็มีการเกิดการตายของมะเร็งการแบ่งเซลล์ใหม่การเก็บกินนู่นนี่นั่นคือขมิ้นชันไปทำลายทุกวงจรอะไปทำลายทุกขั้นตอนที่มันการเกิดของมะเร็ง work มากๆมะเร็งทุกมะเร็งด้วยนะช่วยกินขมิ้นชัน จะป้องกันมะเร็งก็กินขมิ้นชันเป็นมะเร็งแล้วก็ช่วยกินขมิ้นชันอีกอันนึงนะคะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เคยได้ยินไหมคะว่าขมิ้นชันลดท้องอืดท้องเฟ้อคุณมีเชื้อแบคทีเรีย H. pylori คือเชื้อโรคกระเพาะข้างในลำไส้กินขมิ้นชันไปเลยค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดท้องอืดท้องเฟ้อนี่เรื่องจริงเลยลดการเคลือบแผลในกระเพาะอาหารด้วยคือมากกว่าที่ลดท้องอืดท้องเฟ้อนะฆ่าเชื้อมันด้วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียข้างในด้วยและขมิ้นชันก็ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของตับเหมือนเป็นตัวดีท็อกตับเลยค่ะมันกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์แคตาเลสที่ตับงั้นก็คือเหมือนกับช่วยต้านอนุมูลอิสระในตับอ่ะงั้นคนที่เอนไซม์ตับขึ้นหรือตับทำงานไม่ดีกินขมิ้นชันเลยค่ะงั้นหลายข้อเลยค่ะประโยชน์ของขมิ้นชัน ขมิ้นชันนะคะยังมีวิตามินเยอะด้วยนะวิตามิน A วิตามิน B รวมวิตามิน C วิตามิน E แคลเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียม โปรตีน คือมันไม่ใช่มีแค่สารพวกต้านๆเมื่อกี้ที่หมอเล่ามาตั้ง 4-5 ข้อนะคะ ยังมีพวกวิตามินพวกนี้ด้วย และตอนนี้นะคะ ทางองค์การเภสัชกรรมของเรายังบรรจุขมิ้นชันเป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะ คือไม่ใช่ให้เป็นสมุนไพรแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีการศึกษาเป็นหมื่นๆการศึกษาว่าประโยชน์อย่างนั้นประโยชน์อย่างนี้ให้เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะ ขมิ้นชันผ่านองค์การเภสัชเรียบร้อยแล้ว หมอแนะนำกินขมิ้นชันเลยค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆถ้าจะทานขมิ้นชันให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ หมอแนะนำให้ทานคู่กับพริกไทยค่ะ เพราะว่าสารที่ออกฤทธิ์ในขมิ้นชันนะคะ ชื่อว่าสารคูคามินอยด์ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเราทานอย่างเดียวเนี่ยจะออกฤทธิ์น้อยมาก ดูดซึมได้สัก 10% นะคะ แต่ถ้าเราทานควบคู่กับพริกไทยนะคะ จะดูดซึมเพิ่มขึ้น 20 เท่า ซึ่งปกติเนี่ยหมอทานอยู่ ทานวันละ1ช้อนชาค่ะ ผสมกับพริกไทยเนี่ยบดใส่เข้าไปเหยาะๆจ๊อกๆนิดนึง หรือถ้าเกิดว่าเป็นพริกไทยแบบอันเนี้ย มันก็ต้องแบบหมุนๆ เพราะมันจะมีใบมีดอยู่ข้างใน หมุนๆ สัก 2-3 ฟืด ทำได้ละ antioxidant ในร่างกายเราดีมากๆ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าไม่อยากทานอย่างเงี้ย ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะได้ประโยชน์จากมันนะคะ ก็คือทานกับไขมัน ขมิ้นชันเนี่ยจะดูดซึมได้ดี อันที่1 ทานกับสารเปปเปอรีนในพริกไทย คือสารคูคามินอยด์จะดูดซึมดี ต้องมีสารเพปเปอรีนในพริกไทย จะทำให้ดูดซึมดีขึ้น 20 เท่า อันที่2ก็คือทานกับไขมันจะดูดซึมดี ก็คืองั้นทานพร้อมอาหาร เพราะเรามีไขมันในอาหารอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดว่าเราจะไม่ทานพร้อมอาหาร ก็คือทานกับน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ดูดซึมดีมาก ก็เหมือนกับพวกชาวอินเดียไง เขาทานอาหารมันๆกันเนี่ย เขาใส่น้ำมันอะไรกัน แล้วก็ทานพวกขมิ้นชันกัน ภูมิปัญญาเขาต้านการอักเสบได้เยอะมาก หมอแนะนำให้ทานขมิ้นชันนะคะ เพราะว่า anti cancer anti อะไรเหมือนที่หมอพูดมา สุขภาพจะแข็งแรงมาก ขอวันละ1ช้อนชา ถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย อย่าลืมทานเลย เช้าเย็นเลยก็ได้นะคะ ถ้าคนเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเราต้านมะเร็งเนี่ยก็วันละ1ช้อนชาก็พอ ใส่พริกไทยนิดเดียว วันละ2เจาะๆนิดเดียว แค่นั้นพอไม่ต้องมากมายอะไรนะคะ เพราะมันจะทำให้เพิ่มการดูดซึมเป็น 20 เท่าเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ หมอจะได้หาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ ติดตามหมอได้นะคะ ทางแฟนเพจหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ